สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เราก็มาตามตัวเลข ในคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะสูตรร้อยมาลัยนะเอาเลขทั้ง แปดตัวมาร้อยเลยคือรางวัลที่หนึ่งกับเลขล่างนะฮะเราจะได้ หลัก ร้อย หลักหน่วยหลักสิบ นะฮะอ่ะตามชมเลยครับผม ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา อ่ะก่อนจะรับ ฟังคลิปเราก็มาชมคำเตือนก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง อ้าว ปากกาก็ไม่ค่อยออกนะร้อยมาลัยแปดตัวบนนะ หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ด จะใช้ ปากกาธรรมดานะ ขยายให้นะครับผม หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามศูนย์เก้านะจะมา เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้าไหมผมเขียนติดกันเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลขแปดตัวครับผม หาร้อยมาไล่กันไปเลยนะ ศูนย์เก้าได้เก้าศูนย์สามได้สามหก สามเก้า หกศูนย์ได้หกศูนย์เจ็ดได้เจ็ด เจ็ดศูนย์ได้อ่าศูนย์เจ็ดได้เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ได้เจ็ดอีก ศูนย์หกก็ได้หกนะอ่าเอาลงมาอีกชั้นหนึ่งนะ เราจะเอาชั้นนี้เข้าหลักร้อยนะ เก้าสามเป็นสองเก้าสามก็เป็นสอง เก้าหกก็เป็นห้าหกเจ็ดก็เป็นสาม เจ็ดเจ็ดก็เป็นสี่ หกเจ็ดก็เป็นสามนาน ตรงนี้เราก็จะได้หลัก ร้อย หลักร้อยนะ ออกเดี๋ยวหาที่ออกก่อน หลักร้อยนะฮะ เลขมันซ้ำกันได้แค่สี่ตัวเท่านั้นนะฮะสามสี่ห้านะ สองสามสี่ห้า จะอยู่หลักร้อยนะ ร้อยเดินหน้าไปอีกนะครับผม สองสองเป็นสี่สองห้าเป็นเจ็ดห้าสามเป็นแปดสามสี่เป็นเจ็ด สามสี่ก็เป็นเจ็ดอีกอ่าร้อยลงมาอีกเจ็ดสี่เป็น สิบเอ็ดเป็นหนึ่งเจ็ด แปดเป็นห้า แปดเจ็ดก็เป็นห้าเจ็ดเจ็ดก็เป็นสี่อ่าร้อยลงมาอีกนะ ห้าหนึ่งเป็นหก ห้าเป็นศูนย์ ห้าเป็นเก้า ห้าสี่เป็นเก้านะ ร้อยลงมาอีกนะได้เก้ากับหก ร้อยลงมาอีกได้ห้านะ ห้าเม็ดเดียวครับผม ห้าเม็ดเดียว เราจับใส่ ตรงนี้ไปเลยนะนี่ เราจะได้ตัวเลขมาที่ เก้าห้าหกห้าศูนย์ห้า เอาหลักร้อยใส่ตรงนี้นะหลักร้อยก็ติดสามอยู่นะเห็นไหม ติดที่สามนะ มาดูงวดนี้จะไปลงที่ตัวไหน สี่สามเป็นเจ็ด เป็นเก้านะสี่ห้าเป็นเก้าห้า ห้าเก้าเป็นสี่เก้าสามเป็นสองสามหนึ่งเป็นสี่ หนึ่งกับสี่ก็เป็นห้าสี่กับเก้าก็เป็นสาม อ้าว ร้อยมาอีกชั้นหนึ่งนะ ตัวหนังสือเหินเหินยังไงไม่รู้ เก้าบวกเจ็ดก็เป็นหกเก้าบวกสี่ก็เป็นสาม สองสี่สองเป็นหกสี่สองเป็นหกห้าสี่เป็นเก้า ห้าสามเป็นแปดอ่าตรงนี้เราจะเอานะ เป็นหลักร้อยอ่ะมีกี่ตัวฮะ สามหกแปดเก้ามีแค่สี่ตัวเหมือนเดิม มันมาร้อยมาหน่วยได้นะนี่ร้อยนี่ร้อยร้อยเข้าร้อย ห้าเข้าหน่วยนะ เห็นไหม อ่าลงสีให้นะฮะหลักร้อยมาแล้ว สามหกแปดเก้า ร้อยลงมาอีกชั้นหนึ่งนะ สามบวกหกเป็นเก้าหกบวกสามก็เป็นเก้าหกบวกหกเป็นสิบสองหกบวกเก้าเป็นสิบห้า เป็นเจ็ดนะ เอามีชั้นหนึ่งเก้าเป็นแปดเก้าเป็นสิบเอ็ดเป็นเจ็ด เป็นสิบสอง สองเจ็ดหนึ่งแปดอ่าลงมาอีกชั้นหนึ่งนะแปดเป็นเก้าเป็นแปด เป็น เจ็ด บวกสองเป็นเก้า เก้าแปดเก้านะ ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่อ้าวได้เม็ดเดียวที่สี่ เรามาดูว่า เม็ดเดียวที่สี่จะลงตัวกันไหมนะ จับใส่ตรงนี้เลยนะ เจ็ดสี่แปดสี่ เก้าสี่นะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าอ้าว เอาหลักร้อยมาจับใส่นะ สมมติเลขมาที่แปดนะ หกมาจับใส่เลยหกแปดสี่ หกสี่แปด หรือใครจะกลับเป็นสี่ แปดหก ก็ไม่ว่ากันนะ สามหางนี้นะ อ่ะรอผลกันนะครับผม จะมาตามนี้หรือไม่นะ ถ้าอย่างกันกันไปก็ กันที่แปดเจ็ดกับแปดเก้านะ อ่าตัวนี้กันนะ ทำไมกันแปดเจ็ดกับแปดเก้าเพราะว่าตรงนี้มีเก้าแปดเก้าแล้วก็เจ็ดนะเรากันใส่ชุดนี้นะ ถ้าไม่กันก็หกแปดสี่หกสี่แปดสี่แปดหกไปทำนองนั้นนะฮะ อ่ะอำลาพาจากครับผม หมดเวลาพอดี ในคลิปนี้ก็ทำง่ายๆนะ ได้หลักร้อยด้วย หลักร้อยตัวไหนจะมานะดึงหกลงมา หกจะเข้าร้อยไหมนะงวดนี้ หกกับสามเท่านั้นแหละนะ แปดนี่สงสัยจะเข้า เข้าสิบนะ หรือหน่วยได้นะ อ่ะ หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับผมอำลาพาจากแล้วครับ อ่างวดที่แล้วเข้าสามนะ สามเก้าห้านี่เห็นไหมมันเข้า ตรงนี้ก็เข้า ตรงนี้ก็เข้านะ อ่า งวดนี้ก็สี่เจ็ด แปดเก้าเนี่ยมันเรียงกันพอดีเลย นะฮะ จับเม็ดเดียวใส่กันไปเลย อ่ะแคปหน้าจอกันนะแคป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  หมดเวลาพอดีครับผม ไปแล้ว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 